สวัสดีค่ะ วันนี้มากินเชอร์รี่ดอยกับลูกไหนให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นเชอร์รี่ดอยค่ะ ลูกก็จะเป็นลูกใหญ่ๆนะคะ เนื้อข้างในจะเป็นสีแดง อืม กรอบตึงอร่อยค่ะ ลูกไหนนะคะ ส่วนเชอร์รี่ดอยนะคะ จะลูกเท่ากับเชอร์รี่ เชอร์รี่ฝรั่งอะค่ะ แล้วก็ลูกจะเป็น อ่า เนื้อจะเป็นเนื้อสีทองค่ะ อืม ลูกไหนมินชอบกินกับพริกเกลือ แต่ เชอร์รี่ดอยชอบกินกับ น้ำปลาอะน้ำปลาหวานแบบนี้ค่ะ ลูกจะเป็นสีม่วงๆแบบนี้นะคะ ลูกเชอร์รี่ดอย นี่ค่ะ ไม่ค่ะ ถ้าลูกดำๆนะคะมันจะหวาน ถ้าลูกแดงแบบนี้จะเปรี้ยวอมหวานค่ะ อันนี้ลูกดำนะคะ ลูกดำ น้ำลายสอกันไหมคะทุกคน อร่อยมาก โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้กินให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวทุกคนน้ำลายหกหมด <laughs> โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ